เอาลูกขึ้นไปเลย
ขึ้นแม่อย่าเพิ่งขึ้นนะ
แม่อย่าเพิ่ง
แม่
แม่
ขึ้น
ไอ้ไอ้แม่อย่าเพิ่ง
แม่อย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่ง ไปรอไอ้แม่ลูก
บินไปก่อนบินขึ้นไปก่อนสูงสูง
เอาก่อนเลย
บินไปด้านหน้าครับทางทิศใต้
อ่า ไปเลย
ไปครับอยู่ทางทิศใต้ใต้ครับ ขึ้นไปเลย
เออนั่นแหละ ได้ได้ โอ้
ขึ้นครับแม่ลำแม่อย่าเพิ่งขึ้นนะครับ
ย
ลำแม่อย่าเพิ่งขึ้น
โอ้เต็มท้องฟ้าเลย
อ่า
อ่า
ก็ลงไปแล้วหนึ่งอ้าวขึ้นหมดยัง
หมดยัง
ขึ้นหมดยัง
ยังไม่หมด ยังไม่หมด
เอาขึ้นไป
เอาเร็ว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 อย่าช้าอย่าช้าเร็ว
อ่า ไปบินด้านนอกก่อนครับนอกรันเวย์นอกรันเวย์
อีกลำหนึ่งลำเดียว อีกลำเดียวเร็วเข้า
ไปบินนอกรันเวย์ก่อน
ขึ้นเลย อีกลำหนึ่ง
ขึ้นเลยครับขึ้นเลย
ออกไปขึ้นเลยไหม
ครับ
มาแล้วเอาเลยเวลาเอาแล้วตู้จัดการ
ครับเดี๋ยวครับ
เดิน
ไม่ห้ามห้ามบินมาด้านหลังนะครับขอให้แม่ขึ้นไปก่อนไปบิน
เอา
ขอด้านหน้า
ตรงด้านหลัง
แม่แม่
ด้านหน้าอย่างเดียวด้านหน้าอย่างเดียว
เดี๋ยวดิเขายังไม่ประกาศ
เอา
ไปบินด้านหน้าห้ามโจมตีแม่นะครับตอนนี้
เอาลูกก็ขึ้นตามเราแม่
เอาลำแม่ขึ้นครับ
อยู่ด้านหน้า
ลำแรกจะขึ้นแล้วครับ
ห้ามมาข้างหลัง
ห้ามโจมตีนะครับห้ามโจมตีลำแม่ห้ามโจมตีลำแม่
เอา แม่จะก่อนขึ้น บินไปด้านหน้าห้ามมองหลังนะ
แม่บินด้านหน้าก่อน ห้ามไปโจมตีลำนั้นไม่ได้ครับ
อย่ามองหลังมองหลังไม่ได้ไม่ได้
ลำนั้นไม่ให้
อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่ง
ไม่ได้ครับ
แม่อยู่ด้านหน้า
ให้มาอยู่ด้านหน้าก่อนนะครับให้มา
ด้านหน้าแม่อยู่
ลำนู้น
ด้านหน้า
ด้านหน้า
ไม่ให้นะครับ
ก่อนครับ
แม่มันต้องมาหน้า
ลำ
อยู่ด้านหน้า
ลำนั้นนะครับออกสปอตเตอร์นะครับ
อยู่หน้า
สองลำนะครับให้ไปบินด้านหน้า
โอ้ย แม่มาข้างหน้า
เอาแม่ไปไหน
ถ้าไม่ออกมาด้านหน้าผมไม่ไม่ให้ลำแม่ไปบินนะครับ
อ่า อ่า
เอาไปอยู่ด้านหน้าหมดเลยนะครับสำหรับนักบินขอบิน
อ่า
มาแล้ว
ด้านหน้า นะครับ
แม่อยู่หน้าอยู่หน้า
แม่ตามเลย
ลำแม่อย่าเพิ่งเข้าไป
เฮ้ยไม่เอาหลังไม่เอาแม่อยู่หน้าไปอีกข้างหน้าอีก
แม่แม่ไปเองแม่ไป แม่ไปเองแม่ไป
แม่อยู่หน้า
เลยครับ
บินหน้าอย่างเดียวบินหน้าอย่างเดียวแม่
หน้าอย่างเดียวแม่แม่
แม่ไป โอเคโอเคบุกไปเลยบุกไปเลยอย่างนี้เออเออเออคอยดูด้วยของใคร
อ๋อ โอ้ยแม่แม่อยู่ด้วยกัน
คอยดู แม่อย่าเตี้ยเออโอ้โห
แม่อยู่ด้วย แม่
แม่ตกไปแล้วเว้ยโอ้โหโอ้โห
แม่สูงไว้
ตามแม่อย่างเดียว
แม่ด้านหน้า
ตามแม่อย่างเดียวแม่อยู่ด้านหน้าเร็วเร็วเร็ว
แม่อย่าเพิ่งแม่ด้านหน้า
เร็วเร็วโอ้โหเฮ้ยตกเลย
เอา
ดูแม่นะครับดูแม่ด้านหน้าดูแม่ลุกไปลุก ไปไว้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ด้านหน้าไปอีก
แม่ไปหน้าแม่ไปหน้า
เดินไปอีกไปเดินอีกอ่า
แม่ไปหน้าเลยบินหน้าลูกบินหน้า
โอ้โห ลูกเป็นพยายามเว้ย
แม่สูง
เอาเลยแม่สูง
อ่า
แม่ไปเลยไปเลยไปเลย
รถไฟสายใต้แล้วนะ
แม่
เดี๋ยว
อ่า
สายใต้แล้วสายใต้แล้ว นี่ลำหนึ่งสายใต้แล้วครับ อ่า สอง
อ่า
เอาไว้เอาไว้ ไปเว้ยเล็ก
อ้าวติดติดไปครับ
เล็กแน่นอน หาแม่
อ่าสายันได้ที่หนึ่งแล้วนะครับสายันได้รางวัล
อ่า
แรกครับ
ติดไปเลยนะครับ ติดไปเลยสีแดงนะครับอย่าให้ใครอย่าให้ใครติดเอาไว้
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยโดนโดน
ติดเอาไว้อย่าให้ใคร
เฮ้ย ชิงห่างได้แล้วเฮ้ยชิงห่างได้แล้ว
ลงเลยครับ
แม่สีเขียว
ที่สองที่ตัดได้ลงเลยครับ
ได้แล้วจัดลงเลยครับลงเลย
ลงเลยที่สองนะครับสองเอา
ได้แล้วที่หนึ่งแม่ที่หนึ่งสวยสวยมากสวยสวยโอ้โห
เอาที่หนึ่ง ครับที่สองครับที่สองเอาแล้วแม่เอาแม่
ไม่ลงเลย เอามามาสีเขียวของใครมาเร็วเร็วเร็ว
เอาจับเวลานิดนึงใช้เวลาสามนาที
ทำแม่
โอ้ ถ้าตัดไม่ได้ภายในสามนาทีนะครับมันจะมีวิธีการใหม่
โอ้ยโจร
ไป โอ้โห สีดำเว้ย เราแม่มาแล้วมาแล้วเราแม่หงายท้องโชว์ว้าวมาเลยไม่ทันไม่ทันไม่ทันโอ้โห เอาเลยเอาเลยโอ้มั่วแล้วมึงเฮ้ยลำแม่ไล่ชนเขาหน่อย เฮ้ยลำแม่ลำแม่ไล่ชนเขาไม่ใช่เขาชนแม่นะ เอาแล้วเอาแล้ว
แม่เหลือหางเดียวแล้วแม่เหลือหางเดียว
เอาที่หายหาหาเราไม่เจอเลยเฮ้ย ไปลำแม่อยู่
หาเราแม่ไม่เจอครับแม่ที่หางเดียวครับ
เฮ้ยลำแม่หางเดียวเลยสีเขียวไปไปไปแดงอยู่ไหน
ลูกๆตกคนชนกันเองครับอ้าวตกไปแล้วหนึ่งลำ
เอาเร็วเร็วเร็ว เออ
อีกลำนะครับลงแล้ว
รับ
เอ้ย
รับรับรอง
ตกอีกแล้วลำหนึ่ง
โอ้ยไอ้คนลำซู ลำซูได้รางวัลพิเศษสุดท้ายลำซูจะร่วงก่อนเลย ลงนะครับ
ตัดมอเตอร์ลงตัดมอเตอร์ลง
โอ้นี่แม่ จังมันให้ลงแม่จังมัน
นี่ตัดมอเตอร์มา
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นเลยครับอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้น
ไม่ได้ นะ เห็นเป้าไว้นะ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้น
อีกหน่อยอีกหน่อยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไม่มีใคร ไม่มีใครเลย
ปัดเลยปัด
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้น
ไม่มีใคร
เอ๊ะเอ๊ะ
นี่ได้เป็นตัวต่อไปเออ
เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย
หมดยัง
อ้าว
ได้เลยเว้ย
เหลือเหลือหนึ่งลำ
อ่าเดี๋ยวลำเว้ยเดี๋ยวลำเอาแม่ลงมา
เหลือหนึ่งลำ เหลือลำแม่ลำแม่จะแข่งด้วยไหม
อ้าว อ่าแม่ลงมา
แม่
อย่าไม่ยกออก
ค่อยมาแม่เออ
เอาหัวมง
เออ
มาแล้วแม่เอาหัวมงได้รางวัลพิเศษ
เออไม่รู้ว่าเออ
เหลือลำหนึ่งเหลือหนึ่งหนึ่งลำ
แม่เขาดีแม่
มามามา
อ่าแม่ใจเย็น
เอาหัวมงเลย
แม่ใจเย็น
เปลี่ยน spinner ให้มาอ่าเอกเอก
อ่า แม่ใจเย็น อ่าแม่ยังไม่ลง
อย่าแตะพื้นอย่าแตะพื้น
แตกแล้วเรา
แม่ยังไม่ลงงานยังไม่เลิก
อีกลำหนึ่ง มานี่